มะเร็งเต้านมนะคะ เป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตของผู้หญิงไทยมากเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ถ้าหากเราตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรกและได้เข้ารับการรักษาได้ทันเวลาก็จะสามารถหายขาดจากโรคได้ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงนะคะ หนึ่ง เรื่องอายุค่ะ ผู้หญิงที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ สอง นะคะ ผู้ที่มีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ สาม นะคะ ผู้ที่มีประวัติเป็นมะเร็งรังไข่ค่ะ สี่ นะคะ ผู้ที่มีประวัติในคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ห้า นะคะ เป็นพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เช่น การกิน การขาดการออกกำลังกาย การดื่มแอลกอฮอล์ และการได้รับสารรังสีปริมาณมากค่ะ อาการของมะเร็งเต้านมนะคะ หนึ่ง นะคะ จะมีก้อนหนาในเต้านมหรือใต้แขนค่ะ สอง นะคะ บริเวณหัวนมนะคะ จะบุ๋มและมีน้ำเหลืองและก็มีแผลค่ะ สาม นะคะ บริเวณเต้านมจะมีผื่นแดงร้อน ผิวคล้ายส้มค่ะ แล้วก็ สี่ นะคะ จะมีอาการปวดบริเวณเต้านมค่ะ ซี เอ สิบห้า สาม เนี่ยคือไกลโอโปรตีนนะคะ ที่หลั่งออกมาจากเซลล์ที่ผิดปกติ โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งเต้านมค่ะ แต่ถ้าหาก ซี เอ สิบห้า สาม เพิ่มสูงขึ้นนะคะ อาจจะเป็นมะเร็งชนิดอื่นได้ค่ะ เช่น มะเร็งรังไข่ มะเร็งตับ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งในระบบทางเดินอาหารค่ะ หรืออาจจะเกิดจากภาวะตับแข็ง ก้อนเนื้อที่เต้านม รังไข่ และก็ตับอ่อนค่ะ ซึ่งเราสามารถตรวจยืนยันด้วยวิธีอื่นๆร่วมด้วยค่ะ เช่น ตรวจแมมโมแกรม อัลตราซาวด์ ตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ ค่า ซี เอ สิบห้า สาม ที่สูงกว่าปกตินะคะ หนึ่ง อาจจะเกิดจากมะเร็งเต้านมที่อยู่ในระยะลุกลาม หรือแพร่กระจาย หรือมะเร็งที่กลับมาเป็นซ้ำนะคะ สอง นะคะ อาจจะเกิดจากมะเร็งชนิดอื่น เช่น มะเร็งรังไข่ มะเร็งตับ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งของระบบทางเดินอาหารค่ะ สาม นะคะ อาจจะเกิดจากก้อนเนื้อธรรมดาที่เต้านม รังไข่ หรือตับอ่อนค่ะ สี่ นะคะ อาจจะเกิดจากภาวะตับแข็ง หรือโรคตับอ่อนอักเสบค่ะ สุดท้ายนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านม ซึ่งมีปัจจัยมากมายเลยค่ะ เช่น อายุ พันธุกรรม พฤติกรรมในการใช้ชีวิต การป้องกันที่ดีนะคะ คือหมั่นสำรวจร่างกายของเรานะคะ แล้วก็เต้านมของเราอยู่สม่ำเสมอ โดยถ้าหากมีสัญญาณเตือนของมะเร็งเต้านม เราควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ และเพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะ